สวัสดีฮะ มารีวิว Zontes 368G ตัวนี้นะฮะผมซื้อมา รุ่นแรกๆนะ เป็นคันที่ 2 ของบุรีรัมย์เลยนะครับ ตอนนี้ใช้มาผมจำเดือนไม่ได้แล้วนะ แต่ตอนนี้ไปแล้วนี่ครับทุกคน 18,245 กิโลเมตร ถามว่าเคยงองแงไหม ไม่เคยงองแงเลยนะ เพราะว่าผมเปลี่ยนตามรอบตลอดทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกอย่างให้เขาอะไรทุกอย่างตามรอบหมดเลยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ นี่นะฮะกับออปชันที่ได้ใช้แน่ๆนะครับเผื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจเห็นหลายคนถามมานะ ผมก็เลยโอเคมางั้นเดี๋ยวมารีวิวเบื้องต้นให้ฟังเดี๋ยวรีวิวเต็มๆนะค่อยไปดูใน แอปแดงแล้วกันนะครับ นี่ตัวนี้จำเป็นใช้มากนะทุกคนเนี่ย ถ้าเวลาบางทีไปจอดในบริเวณที่เป็นทางชันนะครับ เนี่ยกดเข้าไปแล้วก็กดล็อก หรือว่าติดไฟแดงแล้วถนนมันไม่เรียบทุกคน อันนี้ได้ใช้เลยนะครับ จะได้ไม่เมื่อยมือนะครับ อันนี้ได้ใช้ตลอดนะครับ อันนี้ต้อไฟสูงนะครับ ได้ใช้ประจำอยู่แล้ว นะครับ ต่อมา ตัวนี้ก็ไปติดมาเอาไว้ดูแมปนะครับ บางคนก็ไปติดจออยู่ด้านบนนะครับ แต่ผมถนัดเป็นมือถือว่ามันถอดเก็บไปได้เลยนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยได้ใช้ ตัวนี้นะ ผมก็เลยถนัดอันนี้มากกว่านะครับ ต่อมาหลายคนมีปัญหากับตัวนี้แต่ผมไม่มีนะ ผมก็สามารถกดอะไรใช้ได้นะครับ อันนี้ได้ใช้บ่อยนะครับ เวลาชาร์จมือถือมันจะมีรูอยู่ตรงนี้ทุกคนเนี่ย ผมทำจุกยางหายไปแล้วนี่เห็นไหมฮะ ผมจะเสียบจากนี้ร้อยขึ้นมานี่ แล้วก็เอาขึ้นมานะ แล้วก็เอามาเสียบกับมือถือตรงนี้ บางคนใช้ตรงนี้แต่ตรงเนี้ยเวลาฝนตกอ่ะมันจะเข้าไง ผมก็เลยใช้ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ เวลาฝนตกไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าไอ้รูเนี้ยมันเล็กมากนะครับ ต่อมาอะไรอีกใครอยากรู้เบื้องต้นแล้วกันนะ ขับมา 18,000 อัตราการกินสิ้นเปลืองก็อยู่ที่24 25 26นะแล้วแต่ความเร็วที่ผมใช้นะครับซ้อน2แบกของเต็มนะก็ เฉลี่ยความเร็วโดยหลักๆแล้วนะครับ ก็วิ่งถ้าทางเรียบๆก็13 14ไปเรื่อยเลยนะครับราวๆนี้ ต่อมาช่วยชีวิตนี่สปอตไลท์ ต้องมีจริงๆแล้วอันนี้มันมีติดรถดังนั้นเราไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ว่า1คู่นะครับ ถ้าไปติดเพิ่มอันนี้อาจจะผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ได้ใช้กลางคืนหรือฝนตกหนักๆได้ใช้แน่นอนทั้งไฟขาวไฟเหลือง อันนี้ได้ใช้นะครับ ต่อมาเบรกที่เพิ่มความมั่นใจหลายรอบแล้ว ขอบคุณเจจวน ได้ฉุกเฉินหลายรอบแล้วทุกคน อันนี้ตั้งแต่มายังไม่ได้เปลี่ยนผ้าเบรกเลยนะครับ ยังใช้ได้ดีและยังไม่หมดด้วยนะครับ อันนี้อยู่ที่นิสัยคนขับด้วยนะทุกคนแต่สิ่งที่ไม่ชอบนะ เสียงแตรทุกคนมันดูก๋องแก๋งไปหน่อยนะแต่เดี๋ยวพยายามหา เปลี่ยนเสียงอยู่นะครับพยายามปิ้นปิ้นปิ้นอ่ะมันไม่เท่อ่ะมันไม่เท่ ฉะนั้นมาดูกันต่อ ตัวท่อนะครับ ท่อชอบมากผมยังชอบแบบนี้อยู่เลยนะครับผมไปเปลี่ยนคอท่อมานะครับอันนี้ของต้อจูเนอร์ไปผมช่วยโปรโมทให้เลยนะครับเปลี่ยนมานะจากเลทตอนนี้เป็นไทเทไปแล้วนะครับเพราะมันร้อนนะครับเปลี่ยนเองด้วยนะไปดูในแอปแดงได้ผมเปลี่ยนเองนะไม่ยากด้วย นะครับแล้วก็ตัวนี้น็อตทุกตัวนะครับคือพยายามเช็คตลอดนะผมเช็คน็อตทุกตัวนะเวลาล้างรถหรือว่าบางทีว่างๆก็จะเดินเช็คน็อต ทุกตัวเลยนะครับดูจากขีดดูจากติ๊กได้นะครับผมจะเช็คไว้ให้หมดเลยเพราะว่า zontes มันเป็นรถที่สั่นค่อนข้างเยอะนะทุกคนท้ายมันสั่นเยอะ สั่นคือมันอย่างเงี้ยมันนิดเดียวแต่เราไม่รู้นะ ดังนั้นน็อตมันอาจจะคลายได้นะครับ ต่อมามีอะไรโช้ค <coughs> ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับทุกอย่างในรถเดิมหมดเลยนะ เดิมทุกอย่างยกเว้นคอท่อ แค่นั้นเอามา test ให้ทุกคนรู้แล้ว 18,000 ยังวิ่งได้สบายเบรกเหมือนเดิมฮะนี่ฮะ เดิมๆใช้ได้ดีและใช้ในฉุกเฉินตลอดนะดูยางมันจะไปหมดแล้วทุกคนเกือบถึงเส้นแล้วนะเกือบถึงสะพานยางแล้วนะใกล้แล้วใกล้ได้เปลี่ยนแล้ว นะครับแต่ตอนนี้รองงบประมาณอยู่นะ โอเค ต่อมาอะไรดี กล้องใช้ได้ดีนะครับเป็นปกติ นะครับไฟท้ายเท่มากเห็นรู้เลย 368G นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับบล็อกบวกเพจนะครับบวก rack ท้ายอันนี้นะครับแนะนำไปที่ผมจำชื่อไม่ได้นะ เดี๋ยวผมไปดูในแอปแดงก็ได้นะครับผมเคยบอกไว้นะครับอันนี้ติดรถมา ผมแนะนำนะอันนี้ของ BM นะ คือ มันไม่บิดทุกคนหลายคนมาถ้าเป็นแบบถูกๆอ่ะมันจะบิดนวลบิดแล้วเวลาปิดนะมันไม่แน่นแล้วนี่เวลามันแน่นมันจะไม่สั่นมันจะไม่ดังมันจะไม่กองแกงอ่ะเอาง่ายๆมันจะไม่กองแกง อันนี้แนะนำให้ใช้ของดีไปเลยนะผมไม่รู้ว่าอันไหนดีหรือไม่ดีแต่อันเนี้ยผมใช้แล้วมันไม่ดังแล้วมันไม่บิดมันตากแดดทนแดดทนฝนไม่เปียก แล้วมันไม่ดังนี่ทุกคนแล้วแหลกก็คือแหลกตรงรุ่นนะเนี่ย นะครับมันแน่นมากมันหนามากทุกคนมันหนา นะอันนี้ ต่อมากรองเปลี่ยนตามรอบนะครับทุกคนอยากให้เปลี่ยนตามรอบน้ำมันเกียร์เปลี่ยนตามรอบนะครับทุกอย่างให้เปลี่ยนตามรอบนะ อยากให้เกิน500อ่ะอย่างเช่นว่ารอบมัน 4,000 ก็อย่าเป็น 4,500 อย่าให้เกิน 4,500 หรือใครเปลี่ยนก่อนก็ได้ 3,500 3,600 อะไรอย่างนี้เปลี่ยนได้เลย นะครับ ประมาณนี้ไอ้ที่ได้ใช้ใน ชีวิตประจำวัน ความเร็วขับดีขับสนุกแล้วด้วยความที่รถมันสูงใช่ไหมทุกคน ดังนั้นทัศนวิสัยมันเห็นก่อนชาวบ้านเขาดังนั้นการตัดสินใจมันก็เลยเร็วขึ้น นะคันหน้าเบรกคันหลังเบรกอะไรเงี้ย มันก็จะเห็นกระจกชอบมากทุกคนเห็นทรงอย่างเงี้ยเห็นหมดเลยนะทุกคนปลายตั้งแต่ปลายเนี้ยไปยันตรงเนี้ยเห็นหมดเลย work นะเดี๋ยวจะบอกเฮ้ยพี่ขับของพี่เป็น Zontes ไงพี่เลยมาอวยไม่ผมก็ขับมาหลายยี่ห้อแต่คือ Zontes มันมีดีอะไรก็บอกไปตามนั้น อันที่ไม่ดีมันก็มีก็คือมันสูงบางทีจอดสองมันหนัก บางทีคนตัวเล็กอ่ะอาจจะเอาไม่ไหวแต่เวลามันตั้งตัวได้เนี่ยข้อดีของการหนักก็คือเวลาลมพัดกระแทกเนี่ย มันจะไม่ปลิว แค่นั้นที่วางขาดีแต่อันนี้สั้นไปหน่อยแต่ผมก็ไม่ได้ใช้ไงบางคนขายาวผมก็ขายาวแต่ผมไม่ได้ใช้ไงผมนั่งไปเลย นี่ข้อเสียมันก็มีเยอะนี่ข้อดีอันนี้เลิฟ ไว้ห้อยน้ำนะครับเพราะไว้ในบล็อกจะเปียกแล้วก็จะเหม็น นะฮะไฟสว่างมากทุกคน <laughs> สว่างจริงขนาดกลางวันเปิดยังสว่างอ่ะ อันนี้ก็เลยแนะนำมา ส่วนตัวนี้ผมชอบที่มันไม่ออโต้นะ